สวัสดีค่ะ สวัสดีราศีเมษและลัคนาเมษ วันนี้ไม่ได้มาเปิดไพ่ทายดวงนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายทายทักดวงหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วนะจ๊ะ 14 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา ดาวพฤหัสบดีหัวหน้าดาวดีหัวหน้าดาวใหญ่ ย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรและจะอยู่ในราศีมังกรไปอีก 4 เดือนครึ่งถึงวันที่ 29 มีนาคม 2564 โดยประมาณ ซึ่งการย้ายของดาวพฤหัสบดีรอบนี้เนี่ยส่งผลให้ทุกๆราศีมีความสุขความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรือง คนราศีเมษก็เช่นกันนะคะ มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทางที่ดี ก่อนอื่นคนราศีเมษเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ส้มมะด้วย ช่วงนี้ยอด Subscribe ไม่ค่อยขึ้น ฝาก Subscribe ฝากแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ส่งคอมเมนต์เป็นพลังบวกเป็นกำลังใจให้กัน คลิปนี้เนี่ยเรามาบอกดวงรวมๆนะ เราไม่ได้ยึดถือยึดติดว่ามันเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง แนะนำว่าดูแบบลัคนาจะแม่นยำที่สุด เพราะดวงดาวเนี่ยการโคจรของดวงดาวจะอาศัยวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดผูกเป็นลัคนา แต่สำหรับใครที่ไม่ทราบเวลาเกิดแล้วไม่ทราบลัคนาก็ดูแบบวันที่ก็ได้ การแบ่งวันที่ราศีเมษใช้วันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็ลองไปเช็คกันดูก็แล้วกันเนาะส่วนใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ราคาเริ่มต้น 3 คำถาม 59 บาทนะจ๊ะ วันนี้มันก็จะมีในเรื่องของการที่ดาวย้ายรอบนี้เนี่ยได้เป็นองค์เกณฑ์และปัสสาวะเกณฑ์ จริงๆก็ไม่ต้องไปเข้าใจอะไรมากมายหรอก เพราะว่าจริงๆแล้วส้มมะก็ไม่ได้เข้าใจอะไรถ่องแท้ขนาดนั้น แต่ก็สามารถที่จะบอกเป็นแนวทางได้ว่า คนราศีเมษเนี่ยจะมีเกณฑ์ขยับโยกย้ายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น โยกย้ายอาจจะไม่ได้หมายความว่าย้ายงานหรือย้ายที่อยู่อาศัย แต่มันมีการปรับเปลี่ยน การงานอาจจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ใครตกงานว่างงานมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการของงาน ใครที่เคยชีวิตย่ำแย่ชีวิตตกอับชีวิตตกต่ำ ถ้าดวงเดิมวาสนาดีดวงดีจะสามารถตั้งตัวได้เร็วใครที่เคยแย่มาก่อนหน้านี้มันถึงเวลาของการพลิกฟื้น ฟื้นกลับมาดี วาสนาดี ดวงดี ตั้งตัวได้ ทำอะไรในระยะนี้ก็ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเหนื่อย อย่าเพิ่งท้อ ถึงแม้ว่าดาวมฤตยูยังจะกุมลัคนาอยู่ไปอีก1ปีครึ่งก็ตามแต่ ในลักษณะของดาวจร หลายๆอย่างก็ยังสามารถส่งผลดีให้กับชาวราศีเมษอยู่อาจจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆ4เดือนก็ตามแต่มันก็ยังทำให้เราสามารถหายใจหายคอได้สะดวกขึ้นแล้วรู้สึกว่าหายเหน็ดหายเหนื่อยเพราะว่าการที่เราทุ่มเทการที่เราสูญเสียพลังงานเสียเหงื่อไปมันมีความสำเร็จรออยู่แล้วช่วงนี้จังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนคนที่เป็นผู้อาวุโสมากกว่าหรือครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือหรือคนที่เขาเป็นหัวหน้างานหรือเจ้านายทั้งหลายให้การสนับสนุนดีอะไรก่อนหน้านี้ที่มันเคยสะดุดติดขัดทำอะไรไม่ค่อยราบรื่นหลังวันที่14ดวงชะตาฟ้าเปิดทำอะไรก็จะคล่องตัวขึ้นขยับดีขึ้นแต่มันจะมีเรื่องอะไรเก่าๆที่จำเป็นต้องกลับไปแก้ไข มีเรื่องอะไรที่มันค้างค้างรอคอยการสะสางอยู่ค่อยๆทำไปค่อยๆสะสางไปขอให้คุณเรียงลำดับความสำคัญให้ถูกเอาทีละอย่างแล้วให้มันเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนนะคะและในเรือนการงานเองก็ตามอะไรที่มันเคยสะดุดติดขัดหรืออะไรที่มันเป็นปัญหาหรือล่าช้ามาก่อนหน้านี้หรืออาจจะถูกเลื่อนไปมันมีเกณฑ์จะได้คลี่คลายจะค่อยๆแก้ไขได้สำเร็จและส่งผลให้การงานของคนราศีเมษเจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับอย่างที่บอกการงานจะมั่นคงขึ้นหรือได้รับการโปรโมทผลงานเป็นที่เข้าตาเจ้านายให้ความยุติธรรมแต่กรรมก็คือผลของการกระทำถ้าคนราศีเมษตั้งใจอดทนมุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทให้กับการงานมาก่อนหน้านี้แล้วทำงานด้วยสติปัญญาทำงานด้วยความรอบคอบไม่ผิดพลาดไม่เสียหายอย่างไรเสียเจ้านายก็ให้ความเมตตามีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนขึ้นแน่นอนส่วนการเงินที่มันเคยสะดุดติดขัดอยู่หรือปัญหาหนี้สินได้เงินมาจริงๆแล้วช่วงเนี้ยก็ค่อยๆทยอยก็ได้นะ ไม่ต้องรีบเอาไปโปะหรือไม่ต้องรีบอะไรยังไงขนาดนั้น ถ้าเป็นหนี้ก็ค่อยๆทยอยใช้ผ่อนไปจ่ายไปเรียงลำดับความสำคัญให้ถูกตรงนี้มาถึงแล้วเอาจ่ายตรงนี้มาถึงแล้วจ่ายค่อยๆทยอยใช้ไปไม่ต้องรีบเร่งแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวดาวเสาร์จะย้ายเข้ามาสมทบวันที่5ธันวาคม2563นี้อะไรที่มันยังมองไม่เห็นทางหรืออะไรที่มันยังช้าๆอยู่มันจะค่อยๆเห็นภาพปรากฏเห็นความสำเร็จชัดเจนมากขึ้นและดีมากขึ้นอย่างไรเสียการเงินกับการงานมาคู่กันเพราะฉะนั้นถ้าการงานประสบความสำเร็จการงานดี การเงินก็ย่อมส่งผลดีแน่นอน ส่วนในเรื่องของเงินก้อนหรือเงินเก็บ ถ้ามันยังไม่มีก็ยังไม่ต้องไปน้อยใจหรือไม่ต้องไปคิดเยอะ ขอแค่ว่าให้เรามีเงินผ่านเข้ามือมาผ่านเข้ามือมา ถึงแม้ว่าจะรับซ้ายจ่ายขวาหมุนเงินสนุกสนานหน่อยก็ช่างมัน ขอแค่ให้มันไม่สะดุดติดขัดก็พอแล้ว ขอให้มันหมุนเงินคล่องตัวแค่นี้ก็พอแล้ว ส่วนในเรื่องของโปรเจกต์อะไรเก่าๆ งานเก่าๆ คุณเคยคิดอยากจะทำอะไรไว้นานแล้ว แล้วตอนนั้นมันอาจจะติดปัญหาบางอย่างบางประการ ทำให้ต้องพับโปรเจกต์นั้นไป หรือทำให้ต้องเลื่อนหรือยกเลิกไปก่อนหรือเอาไว้ก่อน ตอนนี้ดวงชะตาฟ้าเปิดถ้ามีคนให้การสนับสนุนหรือผู้ใหญ่ชี้ทางเปิดทาง คุณค่อนข้างที่จะโชคดีก็คือว่า ผู้ใหญ่จะให้คำแนะนำหรือให้ความช่วยเหลือหรือมีคนที่เขามีความรู้หรือผู้รู้ต่างๆคอยมาชี้แนะแนวทางทำให้โปรเจกต์ที่มันค้างๆอยู่หรืออะไรที่คุณเคยคิดทำไว้แต่ตอนนั้นทำไม่ได้หรือมันติดขัดหรือยังไม่มีความรู้ช่วงเนี้ยคุณจะได้รับคำแนะนำที่ดีเพราะฉะนั้นก็ใช้โอกาสเนี้ยเป็นโอกาสทองขอให้ลงมือทำชีวิตมันจะเป็นไปตามแบบแผนที่คุณวางไว้เพราะฉะนั้นปัดฝุ่นสมัยโปรเจกต์อะไรที่เคยคิดอยากจะทำทำได้เลยแต่อย่าลืมขอคำแนะนำจากผู้รู้จากกูรูคุณจะได้ไม่เดินผิดทางแล้วจะได้ไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนซ้ำซากและจะได้ไม่ต้องเสียเวลาถ้ามันมีระบบการจัดการที่ดีความสำเร็จจะค่อยๆทยอยมาให้คุณได้เห็นส่วนในเรื่องของความรักที่มันเคยสะดุดติดขัดอยู่ณเวลานี้หรือช่วงที่ผ่านมาหรืออะไรอย่างเงี้ยคนโสดจริงๆอ่ะมีเกณฑ์จะสมหวังนะมีเกณฑ์จะมีคนเข้ามามีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาชอบมาอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ต้องดูให้ดีๆไอ้ที่ผ่านมาถ้ามันเคยอึดอัดช้ำใจหรือที่ผ่านมามันเจอแต่รักซ้อนซ่อนรักหรืออะไรต่างๆอ่ะรอบนี้เข้ามาดูให้ดีถ้าจะมีใครขอเป็นคนที่ไม่มีเจ้าของแล้วแล้วให้โอกาสได้เรียนรู้ดูใจซึ่งกันและกันจริงๆอ่ะคนอายุมากกว่าหรืออายุห่างกันหลายปีอ่ะจะส่งผลดีช่วยเหลือเกื้อกูลเพราะว่าเหมือนจะเข้ามาอุปถัมภ์ให้คำแนะนำแล้วช่วยเหลือคุณได้ส่วนคนมีคู่อยู่ณเวลานี้มันก็จะมีบ้างนะด้วยความที่ว่าดาวมฤตยูมันยังอยู่ตรงนี้มันเลยทำให้เอาแน่เอานอนกับอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าใช้อารมณ์อย่าอารมณ์ร้อนอย่าโมโหร้ายราศีธาตุไฟแม่ธาตุอย่างคนราศีเมษเนี่ยจะหึงแรงหวงแรงหรือบางทีเนี่ยคำพูดคำจาแรงหรืออารมณ์ร้อนบางทีจะโกรธก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟคนมีคู่ให้ระมัดระวังปัญหาตรงนี้นอกนั้นอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรน่าห่วงมากส่วนสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องพวกร้อนใน ร้อนในหรือให้ระมัดระวังฟืนไฟ ไฟช็อต ไฟดูดนะคะ หรือบางทีไปที่มืดที่เปลี่ยวให้ระมัดระวังขับรถขับรา ให้ดูไฟหน้าไฟท้าย ดูไฟรถ ดูไฟยวดยานพาหนะ หรืออย่าไปในที่มืดที่เปลี่ยวให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุหรือยวดยานพาหนะไว้ด้วย ช่วงนี้สุขภาพก็ดูแลเกี่ยวกับเลือดลมภายในร่างกาย หรือบางคนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมิ หรือเกี่ยวกับเรื่องของความดัน อันนี้ก็ต้องให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ ส่วนการทำบุญเสริมดวงก็ค่าน้ำค่าไฟหรือเติมน้ำมันตะเกียง บำรุงเกี่ยวกับเรื่องของระบบไฟฟ้าหรืออะไรแบบนี้ให้พลังงานให้แสงสว่าง อะไรที่มันเคยสะดุดติดขัดอยู่ มันจะได้มีทางออก มันจะได้มองเห็นทางนะ โดยรวมก็ถือว่าดวงค่อนข้างที่จะดี โดยเฉพาะคนที่มีพื้นฐานดาวดี และทำบุญทำกุศลมาวาสนาดีก็จะช่วยส่งเสริมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเนาะ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ